สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อถึงพระราชินีองค์ที่ 5 ของกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ซึ่งมีชีวิตที่ทั้งสั้นแล้วก็เศร้า เธอคนนี้ก็คือแคทเธอรีน โฮเวิร์ดนั่นเองค่ะ แคทเธอรีน โฮเวิร์ดเกิดมาในตระกูลที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมากในยุคทิวดอร์ คุณปู่ของแคทเธอรีนเนี่ยมียศเป็นถึงดยุคแห่งนอร์ฟอร์กแล้วก็เป็นนักการเมืองมากฝีมือ ที่มีโอกาสได้รับใช้กษัตริย์อังกฤษมากถึง 4 พระองค์ นอกจากนี้แคทเธอรีนยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระราชินี Anne Boleyn ด้วย โดยที่พ่อของแคทเธอรีนเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ของ Anne Boleyn ฟังดูแล้วแคทเธอรีนก็น่าจะเป็นสาวไฮโซสุดๆ คนหนึ่งของสังคมอังกฤษยุคนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ แคทเธอรีนเนี่ยเป็นลูกสาวของเอ็ดมันด์โฮเวิร์ดซึ่งเป็นบุตรชายคนที่ 3 ของดยุคแห่งนอร์ฟอร์ก และครอบครัวเนี้ยเวลาที่จะมอบมรดกเขาก็จะมอบให้ลูกชายคนแรกทั้งหมด พ่อของแคทเธอรีนซึ่งเป็นลูกชายคนที่ 3 ก็เลยแทบจะไม่มีมรดกอะไรเลย แถมแม่ของแคทเธอรีนคือจอยส์คาลเพปเปอร์เนี่ยก็ยังมีลูกจากการแต่งงานครั้งแรกมากถึง 5 คน พอมาแต่งงานกับพ่อของแคทเธอรีนก็มีลูกเพิ่มอีก 6 คน ตัวแคทเธอรีนเองเป็นคนเกือบสุดท้อง เพราะฉะนั้นเงินทองที่จะมาจากฝั่งแม่ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันต้องแบ่งปันกันระหว่างพี่น้องตั้ง 11 คน นักวิชาการเขาสันนิษฐานว่าแคทเธอรีนน่าจะเกิดในปี 1521 ถึงปี 1525 โดยเขาดูจากหลักฐานที่ว่าเวลาญาติพี่น้องเขียนจดหมายหากันเนี่ย ในปีก่อนหน้านี้ไม่มีการพูดถึงแคทเธอรีนกับน้องสาวเลย เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็น่าจะยังไม่เกิด ก็คืออย่างที่บอกว่าแคทเธอรีนเป็นลูกสาวคนท้ายๆของพ่อแม่เนาะ แถมพ่อแม่ก็ยังไม่ได้เป็นคนมั่งมีหรือว่ามีฐานะทางสังคมสูงอะไรอีก มันก็เลยไม่ได้มีการจดบันทึกวันเกิดของลูกๆเอาไว้ หลังจากที่แคทเธอรีนเกิดมาได้ไม่นาน จอยส์ คาลเพปเปอร์ แม่ของเธอก็เสียชีวิตลงในปี 1528 แคทเธอรีนกับพี่น้องส่วนหนึ่งก็ถูกส่งตัวไปอยู่กับย่าเลี้ยง อันนี้ต้องอธิบายนิดนึง คือปู่ของแคทเธอรีนอะแต่งงาน2ครั้ง โดยที่พ่อของแคทเธอรีนอะเป็นลูกของภรรยาคนแรก ตอนที่แคทเธอรีนเป็นเด็กอะทั้งย่าแท้ๆ แล้วก็ปู่แท้ๆของตัวเองเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว เหลือแต่ย่าเลี้ยง ซึ่งเป็นภรรยาคนที่2ของปู่ ย่าเลี้ยงคนนี้มีชื่อว่าแอกเนส ดัชเชสไมแห่งนอร์ฟอร์ก ด้วยความที่ปู่ของแคทเธอรีนคือที่สุดของความไฮโซอ่ะเนาะ ย่าเลี้ยงของแคทเธอรีนเนี่ยก็เลยถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษเลย คือรองจากพระราชินีที่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย คนที่มีอิทธิพลรองลงมาก็คือดัชเชสไมแห่งนอร์ฟอร์กคนนี้แหละ บ้านของดัชเชสไมแห่งนอร์ฟอร์กก็จะเป็นอารมณ์ประมาณโรงเรียนประจำขนาดใหญ่ คือพวกขุนนางอะไรต่างๆก็มักจะชอบส่งลูกของตัวเองมาอยู่ที่บ้านนี้เพื่อมาศึกษาเล่าเรียนมาดูว่าแบบวิธีการปฏิบัติตัวของคนในราชสำนักเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดก็คือมาหา connection เพื่อที่วันหนึ่งอ่ะจะได้หางานในราชสำนักได้ด้วย เด็กๆที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ก็จะมีตั้งแต่พวกลูกขุนนางอย่างเช่นตัวแคทเธอรีนเองหรือว่า เป็นแบบเด็กไก่กาอาราเล่อะไรสักคนที่พ่อแม่หาเส้นสายจนส่งลูกมาอยู่ที่นี่ได้ ฟังดูก็เหมือนจะดีอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนคือ Duchess Agnes เนี่ยรับเด็กมาอยู่ในบ้านตัวเองหาที่นอนให้หาของกินให้ในบ้านก็มีคนรับใช้คนครัวอะไรทั่วไปกลางวันก็มีจ้างครูมาสอนวิชานั้นวิชานี้แต่ว่า ตัว Duchess เองอ่ะไม่ได้อยู่ที่บ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ Duchess เนื่องจากเป็นคนที่มีอิทธิพลเนาะก็แบบจะใช้ชีวิตอยู่ในราชสำนักอยู่รับใช้ใกล้ชิดกับกษัตริย์กับพระราชินี เพราะฉะนั้นโรงเรียนประจำของ Duchess Agnes เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะมั่วซั่วนิดนึงเด็กๆก็สามารถที่จะทำอะไรตามใจขโมยขนมขโมยไวน์มากินในห้องนอนได้เล่นเกมอะไรแผลงๆกันได้อะไรแบบนี้ นักวิชาการนะเขาก็วิเคราะห์กันว่าแคทเธอรีนด้วยความที่เป็นลูกหลานขุนนางตระกูลโฮเวิร์ดแถมยังมีศักดิ์เป็นหลานของดัชเชสอีกก็คงจะมีความเป็นหัวโจกของเพื่อนๆอยู่พอสมควรแล้วก็คงจะเป็นคนที่สั่งเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ได้เพื่อนไม่กล้าขัดใจเธอก็เลยมักจะทำอะไรโลดโผนตามใจตัวเองได้พอสมควร ในบ้านของ Duchess Agnes เนี่ยแคทเธอรีนได้เรียนหนังสือมากพอที่จะอ่านออกเขียนได้แล้วก็ได้เรียนวิชาที่ผู้หญิงที่เตรียมตัวจะเข้าไปในราชสำนักจำเป็นต้องรู้เช่นพวกดนตรีเต้นรำอะไรแบบนี้จากหลักฐานเนี่ยแคทเธอรีนตั้งใจเรียนวิชาเต้นรำเป็นพิเศษเรียกได้ว่าเป็นวิชาโปรดเลยนักประวัติศาสตร์ร่วมสมัยก็บันทึกไว้ว่าแคทเธอรีนเป็นคนที่เต้นรำได้ดีเต้นได้อ่อนช้อยพลิ้วสุดๆแต่เรื่องความรู้วิชาการเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้อ่อนด้อยแบบไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่แตกฉานในเรื่องหนังสือเลยคืออ่านออกเขียนได้แต่ไม่เคยอ่านวรรณคดีอะไรแบบนี้ อีกวิชาหนึ่งที่แคทเธอรีนดูจะสนใจเป็นพิเศษก็คือวิชาดนตรี แคทเธอรีนเนี่ยมีครูมาสอนวิชาดนตรีอยู่2คน แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นชายหนุ่มวัยประมาณ20ปลายๆมัน30ชื่อว่าเฮนรี่มาน็อกซ์เรียนกันไปเรียนกันมาก็ดูเหมือนว่า2คนนี้เขาจะมีความกิ๊กกันจีบกันแต่ว่านักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเฮนรี่มาน็อกซ์เนี่ยคือ หลอกเด็กอะ คือแบบว่า มาจีบแคทเธอรีนแคทเธอรีนก็แบบหลงไหลได้ปลื้มเนาะก็เป็นเด็กสาวทั่วไปเสร็จแล้วพอผู้หญิงเริ่มแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยเฮนรี่มาน็อกซ์ก็พยายามที่จะหว่านล้อมว่าให้มามีอะไรกับตัวเองหรือว่าบางทีก็มีการแบบล่วงละเมิดทางเพศโดยที่แคทเธอรีนไม่เต็มใจอยู่หลายครั้ง เดี๋ยวที่นี้เนี่ย แคทเธอรีนก็ ยุติความสัมพันธ์กับเฮนรี่มาน็อกซ์ไปเพราะว่า มัน toxic มากหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแคทเธอรีนก็มีแฟนใหม่ชื่อว่าฟรานซิสเดียรัม เดียรัมคนนี้คือแคทเธอรีนจริงจังมากถึงขนาดที่แคทเธอรีนเรียกเดียรัมว่าสามีเดียรัมก็เรียกแคทเธอรีนว่าภรรยา นอกจากจะเรียกกันแบบนี้แล้วอ่ะสองคนก็ยังทำตัวเหมือนเป็นสามีภรรยากันจริงๆด้วยเช่นเวลาที่เดียแรมจะไปทำงานที่เมืองอื่นเนี่ยก็จะแบบให้แคทเธอรีนเป็นคนเก็บกระเป๋าสตางค์ให้ดูแลเรื่องการเงินที่บ้านแล้วเขาก็เชื่อว่าสองคนนี้ก็อาจจะมีอะไรกันด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบ้านนี้มันค่อนข้างมั่วซั่ว หอนอนโอเคมันก็มีเด็กหลายคนอยู่ด้วยกันเนี้ยแต่ว่าแคทเธอรีนก็เป็นหัวโจกเนาะก็แบบสามารถที่จะสั่งปิดปากเพื่อนๆได้ว่าแบบนี่เดี๋ยวแฟนฉันจะมานะแบบพวกเธอห้ามบอกใครความสัมพันธ์ระหว่างแคทเธอรีนกับเดียแรมเนี่ยมันเหมือนกับว่าทั้งคู่สัญญาว่าจะแต่งงานกันคือจริงจังกันขนาดนั้นเรียกได้ว่าแบบเป็นการมั่นหมายอย่างไม่เป็นทางการคือในสมัยนั้นเนี่ยการแต่งงานอ่ะมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่แบบรักกันก็แต่งงานแต่มันคือเรื่องของธุรกิจเรื่องของการทำ connection น่ะแล้วผู้หญิงอย่างแคทเธอรีนซึ่งมาจากตระกูลที่สูงศักดิ์อย่างโฮเวิร์ดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะแต่งงานกับใครก็ได้แล้วทุกคนก็จะโอเค เพราะฉะนั้นอะระหว่างแคทเธอรีนกับเฮนรี่มันน็อกซ์เนี่ยแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันน็อกซ์เนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ไม่ได้ดีอะไรมากแล้วก็งานก็ไม่ได้ดูเหมือนกับว่าจะมีความก้าวหน้าอะไรมากแต่ว่าเดียรัมเนี่ยเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ดีกว่ามันน็อกซ์ แล้วก็การงานเนี่ยก็คือเป็นเลขาของ Duchess Agnes ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็มีเส้นทางที่จะเติบโตต่อไปสองคนนี้ก็คงจะมีความจริงจังแล้วก็คิดว่าจะแต่งงานกันจริงๆ แต่ปรากฏว่าความรักครั้งนี้ก็ไม่สมหวังเพราะว่าเฮนรี่มันน็อกซ์เนี่ย อิจฉา ที่แคทเธอรีนเนี่ยไปชอบกันกับฟรานซิสเดียแรมก็เลยไปฟ้องดัชเชสแอกเนสว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยหลานสาวเนี่ยฉาวโฉ่นะเนี่ยคบผู้ชายอย่างนั้นอย่างนี้ดัชเชสแอกเนสก็ตกใจโอ้เกิดอะไรขึ้นก็เลยส่งตัวฟรานซิสเดียแรมเนี่ยให้ไปทำงานอยู่ไกลๆสกัดดาวรุ่งไปเลย และในขณะเดียวกันเนี่ยดยุคแห่งนอร์ฟอร์กคนใหม่ซึ่งเป็นลุง ของแคทเธอรีนเนี่ยก็ได้หางานให้แคทเธอรีนในราชสำนักได้สำเร็จนั่นก็คือเป็นงานนางกำนัลให้กับพระราชินีแอนน์แห่งคลีฟ ทั้งสองก็เลยต้องแยกกันไปแล้วก็เลิกรากันไปในที่สุด แล้วก็อย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วว่ากษัตริย์เฮนรี่เนี่ยไม่ประทับใจราชินีแอนตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็ต้องการที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพระองค์ยังคงสนุกสนานกับผู้หญิงได้เหมือนสมัยหนุ่มๆมีแค่พระราชินีแอนคนเดียวนี่แหละที่ทำให้พระองค์ปึงปังไม่ได้กษัตริย์เฮนรี่ก็เลยมองหาผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ควงของพระองค์จากในราชสำนักแล้วพระองค์เนี่ยก็มาสะดุดตากับแคทเธอรีนโฮเวิร์ดซึ่งตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแบบวัยรุ่นอ้อๆแบบ 15-16 อะไรแบบนี้กำลังแตกเนื้อสาวเป็นเด็กผู้หญิงคิคุอโนเนะ แล้วคือ ตัวแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเองอะเขาก็เป็นคนหน้าตาดีเขามีผมที่ออกเป็นสีแดงมีผิวขาวมีตาสีเข้มคิ้วสีเข้มมีใบหน้าที่แบบมีรอยยิ้มจริงใจ น่ารัก เมื่อกษัตริย์เฮนรี่โปรดปรานแคทเธอรีนแน่นอนว่าคนที่ได้รับประโยชน์ไปด้วยก็คือครอบครัวโฮเวิร์ดนั่นเอง ครอบครัวนี้เคยขึ้นสู่จุดสูงสุดมาแล้วในสมัยที่ Anne Boleyn เป็นราชินีแต่เมื่อ Anne Boleyn ถูกประหารอำนาจของครอบครัวโฮเวิร์ดเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไปบางคนเนี่ยก็คือถึงกับโดนประหารตาม Anne Boleyn ไปด้วยเลย ทีนี้เนี่ยครอบครัวโฮเวิร์ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคแห่งนอร์ฟอร์กเนี่ยก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เราเนี่ยจะพังงาดสู่อำนาจได้อีกครั้งถ้าเกิดว่าแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเนี่ยสามารถที่จะจับความสนใจของกษัตริย์เฮนรี่ได้สำเร็จ ในยุคแห่งนอร์ฟอร์กแล้วก็ครอบครัวโฮเวิร์ดก็เลยช่วยหนุนแคทเธอรีนแล้วก็ช่วยสอนว่าทำยังไงถึงจะจับกษัตริย์เฮนรี่ได้อย่างอยู่หมัด ทีนี้เนี่ยกษัตริย์เฮนรี่ก็หลงใหลแคทเธอรีนขั้นสุดเลยถึงกับออกปากว่าไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนส่วนพวกขุนนางก็เรียกแคทเธอรีนว่าเป็นยอดอัญมณีแห่งหญิงทั้งปวงนักวิชาการยุคเก่าหน่อยมักจะบอกว่าเฮนรี่เรียกแคทเธอรีนว่าเป็นกุหลาบไร้หนามแต่นักวิชาการสมัยใหม่เขาก็ค้นพบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอันนี้ขอเล่าหน่อยคือมันมีหนังสือเกี่ยวกับราชินีของอังกฤษอยู่เล่มหนึ่งชื่อว่า Lives of the Queens of England แปลเป็นไทยประมาณว่าชีวิตของราชินีอังกฤษเขียนขึ้นโดย Agnes Strickland หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยที่เขียนว่าเฮนรี่ยกย่องแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเป็นกุหลาบไร้หนามของพระองค์โดยมีหลักฐานเป็นเหรียญทองที่ถูกผลิตขึ้นเมื่อแคทเธอรีนขึ้นเป็นราชินี เหรียญทองนี้ด้านหนึ่งจะเป็นตราแผ่นดินมีตัวย่อ HR ซึ่งเป็นตัวย่อชื่อของกษัตริย์เฮนรี่ในภาษาละติน ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรูปกุหลาบ Tudor สวมมงกุฎแล้วก็มีตัวย่อ KR ซึ่งมันเป็นตัวย่อชื่อของแคทเธอรีนในภาษาละติน แล้วก็มีข้อความติดอยู่ด้วยเขียนว่ากุหลาบเฉิดฉายซึ่งไร้หนาม ทีนี้นักวิชาการคนอื่นๆในยุคหลังได้ไปเจอว่าจริงๆแล้วเหรียญทองที่มีคำว่ากุหลาบเฉิดฉายซึ่งไร้หนามมันไม่ได้ผลิตขึ้นเฉพาะในช่วงที่แคทเธอรีนเป็นราชินีมันมีมาตั้งแต่ในยุคของแคทเธอรีนแห่งอารากอนแล้วเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ด้านหลังบางทีก็สลักเป็นชื่อ HK ก็คือเป็นตัวย่อชื่อของกษัตริย์เฮนรี่และพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนบางทีก็สลัก HA คือเฮนรี่กับ Anne Boleyn บางทีก็เป็น HJ เฮนรี่กับ Jane Seymour แต่ว่าไม่ว่าจะสลักชื่อเมียคนไหนคู่กันเนี่ยมันก็จะมีคำว่ากุหลาบเฉิดฉายที่ไร้หนามติดอยู่ตรงนั้นด้วยเสมอหรือบางทีไม่มีตาของเมียคนไหนเลยมีแต่ชื่อเฮนรี่กับตาประจำตัวเฮนรี่ก็ยังมีข้อความว่ากุหลาบเฉิดฉายซึ่งไร้หนามอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสรุปได้ว่าอันเนี้ยกษัตริย์เฮนรี่เขาไม่ได้ชมเมียคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเขาชมตัวเอง อ่ะทีนี้กลับมาถึงเรื่องของแคทเธอรีนกันบ้างหลังจากที่กษัตริย์เฮนรี่จัดให้มีการประกาศว่าการแต่งงานระหว่างพระองค์กับราชินีแอนน์แห่งคลีฟส์เป็นโมฆะไปในต้นเดือนกรกฎาคมปี 1540 กษัตริย์เฮนรี่และแคทเธอรีนก็อภิเษกสมรสกันในวันที่ 28 กรกฎาคมปี 1540 โดยที่มีบิชอปบอนเนอร์เป็นผู้ประกอบพิธีให้ ตรงนี้ก็น่าสนใจคืออย่างที่บอกว่า Anne Boleyn กับแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วตระกูลโฮเวิร์ดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกาะ Anne Boleyn ดังกันมาทั้งตระกูลเลย แต่ในขณะเดียวกันครอบครัวโฮเวิร์ดเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชื่อทางศาสนาที่เหมือนกับ Anne Boleyn ตัวแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเองอ่ะเขาก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และดยุคแห่งนอร์ฟอร์กเองก็มีความหวังด้วยว่าการที่กษัตริย์เฮนรี่มาแต่งงานกับแคทเธอรีนเนี่ยก็จะช่วยให้ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกกลับมาเฟื่องฟูในอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตแต่งงานของแคทเธอรีนในช่วงแรกๆก็ต้องนับว่ามีความสุขมากเพราะว่ากษัตริย์เฮนรี่ในช่วงวัยกลางคนปลายๆเนี่ยเป็นสายเปย์สุดๆซื้อของขวัญให้เมียไม่เว้นแต่ละวันทุกอย่างเลิศล้ำไปหมด และในขณะเดียวกันแคทเธอรีนเองก็เป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็ใจดีก็เลยทำให้แคทเธอรีนเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงที่ดีของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแล้วก็เลดี้อลิซาเบธซึ่งสองคนนี้กำพร้าแม่ทั้งคู่ เป็นครั้งแรกเลยที่เลดี้อลิซาเบธอ่ะมีแม่เลี้ยงเข้ามาดูแลเข้ามาดูว่ากินข้าวกับอะไรแต่งตัวยังไงเรียนหนังสือเป็นยังไงมีคนให้กอดมีคนให้เรียกว่าแม่ เป็นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแคทเธอรีนโฮเวิร์ดกับเลดี้อลิซาเบธเนี่ยแน่นแฟ้นมาก และในขณะเดียวกัน ตัวแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเองอ่ะก็มีความสนิทสนมกับแอนน์แห่งคลีฟซึ่งตอนนี้กลายเป็นพระขนิษฐาผู้เป็นที่รักของกษัตริย์ไปแล้วด้วยก็มีบันทึกว่าในงานคริสต์มาสปีหนึ่งเนี่ยแคทเธอรีนก็ได้แบ่ง ของขวัญซึ่งกษัตริย์เฮนรี่ให้ตัวเองคือลูกหมาหนึ่งครอกเนี่ยแบ่งบางตัวเนี่ยไปให้แอนน์แห่งคลีฟส์เลี้ยงด้วยแล้วก็แบบโอ๊ยสนุกสนานเล่นลูกหมากันน่ารักน่าเอ็นดูแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันตลอดทั้งคืนเลยทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังกษัตริย์ด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ว่ามีคนเดียวที่แคทเธอรีนโฮเวิร์ดไม่สามารถที่จะชนะใจได้เลยจริงๆนั่นก็คือเลดี้แมรี่ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของกษัตริย์เฮนรี่ที่เกิดกับพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน นักวิชาการเขาก็วิเคราะห์กันว่าที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า เลดี้แมรี่อ่ะมองเห็นแคทเธอรีนโฮเวิร์ดอ่ะเป็นเหมือนตัวแทนของ Anne Boleyn อ่ะเป็นนางกำนัลชาวอังกฤษที่มาแย่งสามีไปจากเจ้าหญิงสูงศักดิ์จากต่างแดนเพราะว่าทั้งแคทเธอรีนแห่งอารากอนแล้วก็แอนน์แห่งคลีฟเนี่ยเขาก็เป็น หญิงสูงศักดิ์จากต่างแดนกันทั้งคู่และทั้งคู่ก็ถูกกษัตริย์เฮนรี่ประกาศว่าการแต่งงานเป็นโมฆะเหมือนกันอีกต่างหาก และตัว Anne Boleyn กับตัวแคทเธอรีนโฮเวิร์ดเขาก็เป็นญาติกันเป็นคนอังกฤษเหมือนกันเป็นนางกำนัลของพระราชินีมาก่อนเหมือนกันคือเรื่องมัน pattern เดียวกันเลยอ่ะมันก็เลยทำให้เลดี้แมรี่รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะรัก พระนางแคทเธอรีนโฮเวิร์ดคนนี้ได้ลงเลยจริงๆ และความบาดหมางเนี่ยมันก็รุนแรงมากจนถึงขนาดที่ว่าแคทเธอรีนโฮเวิร์ดอ่ะสั่งถอดนางกำนัลของเลดี้แมรี่ไป2คน เนื่องจากว่าต้องการลงโทษว่าเลดี้แมรี่อ่ะไม่ให้ความเคารพกับตัวเองตามที่สมควร ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของแคทเธอรีนก็คือพวกเพื่อนพ้องสมัยที่ยังเป็นนักเรียนประจำอยู่ที่บ้านของดัชเชสแอกเนส คือพวกเพื่อนพ้องเนี่ยก็รู้ไงว่าโอ๊ยสมัยสาวๆชีเปรี้ยวขนาดไหนชีแบบพาผู้ชายเข้าห้องอย่างนั้นอย่างนี้พวกเนี้ยก็เลยพากันส่งจดหมายมาแบล็กเมลให้แคทเธอรีนมอบตำแหน่งในราชสำนักให้ตัวเองและหนึ่งในคนเหล่านั้นก็มีฟรานซิสเดียแรมซึ่งเป็นแฟนเก่าด้วย คือแคทเธอรีนก็เป็นเด็กอะเนาะพอโดนขู่ว่าจะเปิดโปงเรื่องที่ทำผิดสมัยเป็นเด็กก็กลัวก็เลยยอมให้คนพวกนี้เข้ามาอยู่กันเต็มราชสำนักคนพวกนี้พอเข้ามาอยู่ด้วยกันก็เริ่มเข้ามาซุบซิบนินทาว่าเนี่ยเธอก็เห็นใช่ไหมพระราชินีสมัยก่อนนะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อุ้ยฉันเนี่ยนอนเตียงติดกันเลยฉันรู้ดีอะไรเงี้ยเมาส์มอยหอยกาบกันเต็มที่เลย ทีนี้ป่าเหมาะเคราะห์ดีมันดันมีขุนนางโปรเตสแตนต์คนหนึ่งที่น้องสาวอ่ะก็เคยอยู่ในบ้านของดัชเชสแอกเนสเหมือนกันแล้วน้องสาวเนี่ยก็บอกกับพี่ชายว่าโอ๊ยฉันไม่อยากไปทำงานเป็นนางกำนัลของพระราชินีหรอกฉันรับความประพฤติของพระราชินีไม่ได้เนี่ยผ่านมือชายมาก่อนกษัตริย์อย่างนั้นอย่างนี้ พี่ชายเนี่ยก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องนี้ไปบอกกับบิชอปแครนเมอร์ซึ่งเป็น บิชอปในนิกายโปรเตสแตนต์ บิชอปแครนเมอร์ก็เลยเห็นช่องที่จะกำจัดราชินีแคทอลิกให้พ้นไปจากบัลลังก์อังกฤษด้วยการทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ แคทเธอรีนถูกควบคุมตัวไปสอบสวนว่าเคยมีอะไรกับผู้ชายสมัยอยู่บ้านดัชเชสจริงไหม แล้วก็มันน็อกซ์กับเดียแรมเนี่ยก็โดนจับตัวไปสอบสวนด้วยแคทเธอรีนให้การว่ามันน็อกซ์คอยเอาเปรียบตัวเองตลอดเลยตัวเองก็พยายามจะหนีมาตลอดแล้วในที่สุดก็รอดไปได้ก็ไม่เคยมีอะไรกัน ส่วนเดียแรมเนี่ยก็ไม่ได้เคยสัญญาว่าจะแต่งงานอะไรกันเลยนะแล้วที่เคยมีอะไรกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถูกเดียแรมมาข่มขืน ทีนี้ปรากฏว่ามันน็อกซ์เนี่ยให้การตรงกับแคทเธอรีนก็คือบอกว่าฉันนะก็มีความตั้งใจว่าอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้แต่ว่าก็จีบไม่ติดเนี่ยก็แห้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มันน็อกซ์ก็รอดไปส่วนเดียแรมเนี่ยให้การซัดทอดไปอีกว่าถึงฉันจะเคยมีอะไรด้วยจริงๆถึงฉันจะเคยแบบคิดจะแต่งงานจริงๆแต่ว่าฉันเนี่ยก็ยังไม่ได้จริงจังเท่าแคทเธอรีนกับผู้ชายอีกคนนึงนะผู้ชายคนนั้นเนี่ยชื่อว่าคาลเปเปอร์โทมัสคาลเปเปอร์ คือโทมัสคาลเปเปอร์กับแคทเธอรีนเนี่ยเขาเริ่มมาจีบกันในสมัยที่แคทเธอรีนเป็นนางกำนัลของพระนางแอนน์แห่งคลีฟส์แล้วก็มีการ ตกลงว่าอยากจะแต่งงานการเขียนจดหมายรักหากันจนแม้กระทั่งหลังจากที่แคทเธอรีนได้ขึ้นเป็นราชินีแล้วอะพอรู้ว่าคาลเปเปอร์ป่วยหรืออะไรเงี้ยก็แบบมีการแบบเขียนจดหมายไปแบบโอ๊ยเนี่ยฉันเศร้ามากเลยนะที่เธอไม่สบายใจฉันจะขาดฉันกลัวเธอเป็นอะไรไปมันมีหลักฐานอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ทหารก็เลยไปจับตัวโทมัสคาลเปเปอร์มาแล้วก็ตรวจค้นเจอไอ้จดหมายรักเนี่ยที่แคทเธอรีนกับคาลเปเปอร์เขาเขียนให้กัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอกษัตริย์เนี่ยรู้สึกแบบ มันไม่ได้แล้วไม่โอเคกับเมียคนนี้แล้วรู้สึกแบบเสียหน้าแล้วฉันจะต้องกำจัดเมียคนนี้ ก็ไปหาพยานมาจนได้ว่าแคทเธอรีนเนี่ยได้ทำผิดจริงๆพยานคนนั้นก็คือเจนโบลินเลดี้ร็อกฟอร์ดซึ่งเป็นญาติสะใภ้ของแคทเธอรีนนั่นเอง เลดี้เจนเนี่ยก็ได้ ให้การว่าพระราชินีแคทเธอรีนอะ เวลาที่ไปตามปราสาทต่างๆเนี่ยก็จะแบบหาช่องทางลับแล้วก็คอยออกไปเจอกับเคาเปปเปอร์ตอนดึกๆอาจจะมีอะไรด้วยกันด้วยก็ได้นะโดยที่มี เจนโบลีนเนี่ยเป็นคนที่เฝ้าดูต้นทางให้ จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าแคทเธอรีนยอมรับไปตั้งแต่แรกว่าก่อนที่จะแต่งงานกับกษัตริย์อ่ะเคยสัญญาว่าจะแต่งงานกับเดียแรมแคทเธอรีนอาจจะรอดอาจจะไม่ต้องถูกประหารเพราะว่าการที่เคยมีสัญญาว่าจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้การแต่งงานที่เกิดขึ้นทีหลังอ่ะเป็นโมฆะเหมือนอย่างเคสของแอนน์แห่งคลีฟส์อย่างเงี้ย แล้วกษัตริย์ก็อาจจะแบบ ประกาศว่าเอาการแต่งงานเป็นโมฆะแล้วก็แคทเธอรีนก็ถูกถอดยศไปอยู่ตามบ้านนอกอะไรก็เรื่องของเธอ แต่ปรากฏว่าแคทเธอรีนอ่ะดันปฏิเสธหัวชนฝาเลยว่าไม่เคยสัญญาที่จะแต่งงานกับเดียแรมแต่ดัน ไปมีอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าพระราชินีเนี่ยเป็นคนที่มีความหย่อนยานทางศีลธรรม และแถมมันยังมีเรื่องของเคาเปปเปอร์เข้ามาอีกว่ามีจดหมายรักมีเจนโบลินเข้ามาบอกว่า เฮ้ยเขาอาจจะมีอะไรกันหลังจากที่แคทเธอรีนเป็นพระราชินีเพราะฉะนั้นโทษของแคทเธอรีนเนี่ยมันเลยกลายเป็นโทษของการที่พระราชินีไม่มีศีลธรรมและพระราชินีมีชู้ซึ่งเท่ากับกบฏเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วแคทเธอรีนก็เลยถูกสั่งประหารในวันที่13กุมภาพันธ์ปี1542ตอนนั้นเนี่ยแคทเธอรีนก็น่าจะอายุประมาณ16ถึง21ปี เขาเล่ากันว่าคืนก่อนประหารคือโดยปกติเนี่ยก็จะมีการ ที่นักโทษขอให้เอาของอะไรบางอย่างมาให้ตัวเองเป็นการปลอบใจก่อนตายสิ่งที่แคทเธอรีนขอคือขอให้เอา ท่อนไม้ที่ตัวเองจะต้องเอาคอวางตอนถูกประหารน่ะมาให้หน่อยเพื่อที่ตัวเองจะได้ซ้อมวางคอของตัวเองไปบนท่อนไม้เนี้ยให้สง่างามที่สุดสมกับเป็นราชินี ในวันที่ถูกประหารเนี่ยเขาก็เล่ากันว่า แคทเธอรีนเนี่ยได้พูดว่า ข้าตายอย่างราชินีแต่ข้ายินดีจะตายในฐานะของเมียของเคาเปปเปอร์มากกว่า นักวิชาการเขาก็ไปศึกษากันมาแล้วค้นพบว่าอันนี้ไม่น่าจะจริงคือแคทเธอรีนเนี่ย น่าจะพูดข้อความแบบทั่วๆไปนี่แหละเช่นสำนึกผิดขอโทษที่ได้ทำบาปซึ่งมันเป็นข้อความของคนที่ ถูกประหารเขาพูดกันโดยทั่วไปในยุคนั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพระราชินีวัยรุ่นผู้น่าสงสารของกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ใครที่มีข้อมูลที่อยากจะเสริมหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะให้เล่าต่อไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ